ศีลธรรมจำเป็นอย่างไรกับมนุษย์ทุกคน เรื่องของศีลและธรรมเป็นสิ่งที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เล็กจนโต บางคนก็สามารถที่จะประพฤติตนตามหลักของศีลธรรมได้ บางคนก็ไม่สามารถทำได้ หรือไม่สนใจที่จะทำ ยิ่งทุกวันนี้เราจะเห็นคนทำไม่ดีเยอะ ตามข่าวสารต่างๆที่เราได้เห็น ถ้าคนมีศีลเหมือนกันทุกคน เรื่องร้ายๆที่เราเห็นทุกวันนี้ มันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน เพราะศีลคือสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ทำให้เราจิตใจสูงมากยิ่งขึ้น ศีลหมายถึง สมบัติหรือเครื่องประดับ ก็เหมือนกับเครื่องแต่งกายดีๆ ที่มีราคาแพงนั่นเอง เราอยากจะทำให้ใจของเราดูดี เราก็ต้องเอาศีลมาเป็นเครื่องประดับจิตใจของเรา และเครื่องแต่งกายชนิดนี้ ไม่ว่าใครจะเอาไปแต่งก็สวยหล่อดูดีเหมือนกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ จะรวย หรือจะจนก็ได้เหมือนกันทุกคน และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีประจำของเราทุกคนก็คือธรรม เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน หรือเรื่องของจิตใจของเราเองก็ตาม จะทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ หลักธรรมมีสี่ข้อที่เราต้องมีประจำใจคือ หนึ่ง ความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการกระทำก็ตาม ควรจะทำด้วยความสุจริตใจ ว่าเรามีความจริงใจ เราก็จะเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะไปไหน ทำงานอะไรก็จะมีแต่คนรักคนชอบ อยากจะให้มาร่วมงานด้วย เพราะสามารถเชื่อใจในทุกเรื่อง ว่าจะไม่โกง ไม่ทำเรื่องเสียหาย หรือเสียคำพูด สอง การข่มใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเรารู้จักข่มใจ ไม่ว่าจะเจออะไรจากใครที่มันไม่ดีกับเรา เราก็รู้จักข่มใจของตัวเอง ไม่ให้ไปทำเรื่องร้ายๆ จะทำให้เราเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย สาม ความอดทน ทั้งความอดทนทางกาย และการอดทนทางใจ เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ทั้งในเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จของเรา ถ้าเรามีความอดทนที่มากพอ ก็จะไม่มีอะไรในโลก ที่เราไม่สามารถทำได้ อดทนทั้งคำดูถูก ดูหมิ่นจากคนอื่น อดทนต่อการสู้ชีวิตของเรา ไม่มีอะไรที่ได้มา โดยที่ไม่มีความอดทนเป็นส่วนประกอบ ถ้าเราอยากจะสำเร็จมากกว่าคนอื่น ทั้งเรื่องการทำงาน หรือเรื่องของจิตใจ เราจะต้องมีความอดทนที่มากกว่าคนอื่นให้ได้ สี่ เสียสละ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุด เมื่อเราอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือความเสียสละ ไม่ว่าจะเสียสละเพื่อคนอื่น การเสียสละเพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง หากอะไรที่เราสามารถทำได้ เราก็ควรที่จะช่วย ยิ่งทุกวันนี้ คนมีน้ำใจหาได้ยาก เราต้องฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่มีความเสียสละเข้าไว้ให้เป็นนิสัยประจำตัว ถ้าคนใดก็ตามที่มีทั้งศีลและธรรมอย่างที่ได้กล่าวไป คนคนนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะสำเร็จ มีแต่คนรักคนชอบ จะมีชีวิตที่มีความสุขมากกว่าคนอื่น อย่างที่เทียบไม่ติดเลย